สรุปสาเหตุสำคัญที่นักท่องเที่ยวไทยที่เดินทางไปเกาหลีใต้ลดลงในปี สองพันยี่สิบสี่ มีอะไรบ้างแอดขอนำมาสรุปให้ฟังดังนี้ หนึ่ง การปฏิบัติที่ไม่เป็นมิตรหรือไม่เหมาะสม นักท่องเที่ยวไทยบางคนอาจเคยประสบกับการปฏิบัติที่ไม่เป็นมิตรหรือไม่เหมาะสมจากเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองหรือเจ้าหน้าที่ในสถานที่ท่องเที่ยวของเกาหลีใต้ ซึ่งทำให้รู้สึกไม่สบายใจและไม่ต้องการกลับไปเยือนอีกครั้งสอง การตรวจสอบเข้มงวดมากขึ้น รัฐบาลเกาหลีใต้ได้เพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบนักท่องเที่ยวจากไทย เนื่องจากปัญหาการทำงานผิดกฎหมายหรือการอยู่เกินเวลาที่กำหนด ทำให้กระบวนการเข้าเมืองยุ่งยากและใช้เวลานานมากขึ้น หรือการเป็นผีน้อยหลบหนีเข้าไปทำงานเป็นแรงงานเถื่อนในเกาหลีใต้ ซึ่งรัฐบาลเกาหลีใต้ได้เพิ่มความเข้มงวดในกระบวนการตรวจสอบและคัดกรองผู้เดินทางเข้าประเทศ ซึ่งทำให้การขอวีซ่าหรือการเข้าประเทศเกาหลีใต้ยากขึ้นสำหรับนักท่องเที่ยวไทย สาม การปฏิเสธการเข้าเมือง มีกรณีที่นักท่องเที่ยวไทยถูกปฏิเสธไม่ให้เข้าเมืองเกาหลีใต้แม้ว่าจะมีเอกสารครบถ้วนและมีวัตถุประสงค์ในการเดินทางเพื่อการท่องเที่ยวจริง สิ่งนี้ทำให้มีการแพร่กระจายข่าวลบเกี่ยวกับการเดินทางไปเกาหลีใต้ ทำให้นักท่องเที่ยวไทยเบื่อหน่ายกับขั้นตอนที่ไม่มีมาตรฐานในการตัดสินอนุญาตให้เข้าประเทศ และการพิจารณาอนุญาตให้เข้าประเทศที่ไม่เป็นธรรมกับนักท่องเที่ยวที่ดำเนินการถูกต้อง สี่ การใช้มาตรการป้องกันการค้ามนุษย์ เกาหลีใต้มีมาตรการป้องกันการค้ามนุษย์ที่เข้มงวด ซึ่งอาจทำให้เกิดการตรวจสอบนักท่องเที่ยวไทยที่เข้มงวดมากขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เดินทางเป็นกลุ่มใหญ่หรือไม่มีแผนการท่องเที่ยวที่ชัดเจน หรือการเข้าไปเป็นผีน้อยเพื่อทำงานเป็นแรงงานเถื่อน ห้า ประสบการณ์ไม่ดีจากการเดินทางก่อนหน้านี้ นักท่องเที่ยวที่เคยมีประสบการณ์ไม่ดีในการเดินทางไปเกาหลีใต้ หรือการถูกดูถูกทางเชื้อชาติจากคนเกาหลีใต้ เช่น การบริการที่ไม่ประทับใจหรือการเจอปัญหาด้านการสื่อสาร อาจเลือกที่จะไม่กลับไปเยือนอีกครั้ง หก การสื่อสารและการให้ข้อมูลที่ไม่ชัดเจน บางครั้งการสื่อสารระหว่างนักท่องเที่ยวไทยกับเจ้าหน้าที่เกาหลีใต้อาจเกิดความเข้าใจผิด เนื่องจากปัญหาทางด้านภาษาและวัฒนธรรม ทำให้เกิดความไม่พอใจและรู้สึกไม่สะดวกใจในการเดินทาง และนี่เป็นหนึ่งในเหตุผลที่นักท่องเที่ยวไทยหลายคนเริ่มมองหาปลายทางท่องเที่ยวอื่นที่ให้ประสบการณ์ที่ดีกว่าและไม่ยุ่งยากเท่ากับการเดินทางไปเกาหลีใต้ในปัจจุบัน